สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรถ CRF 300 ของผมเอง ที่ขับมาได้ 1 ปีกับ 11 เดือนแล้ว ขับได้มาขนาดนี้ได้แค่ 4,000 กว่าโลเอง 4,000 กว่าโลกับ 5,000 โลแล้ว ขับขนาดนี้ ถามว่ายังไง ขับดีไหมขับดี ขับดีเลยต้องเอามารีวิว ขับดีเลยต้องเอามารีวิว แล้วก็บวกกับของแต่งด้วย ของแต่งเราอ่ะมีอะไรบ้างก็ตั้งแต่ผมใช้งานมาผมก็แต่งไปบ้างแล้วนะก็มีเริ่มต้นเลยจากชุดหน้านะเรามาดูชุดหน้าดีกว่าชุดหน้าผมเนี่ยใส่เป็น กันดิสเบรกเนาะกันดิสเบรกของ a d b i t คุณไม่เห็นไหมเนี่ยกันดิสเบรกของ a d b i t เป็นตรงนี้เป็นพลาสติกนะตรงนี้เป็นอลูมิเนียมถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะสวยงามดีด้วยแล้วผมชอบด้วยมันเข้ากับสี่ล้อเห็นปะเข้ากับสี่ล้อพอดีเป้เลย ส่วนยางหน้าเนี่ยเป็นไซส์21นะไซส์เป็นไซส์21นิ้วก็จัดว่า ก็โอเคอะไซส์21นิ้วเป็นยางติดศูนย์มาเลยยางของ IRC ติดศูนย์มาเลยก็ดอกก็ยังเต็มๆอยู่เลยยังขับบ้างขับลุยบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังเต็มอยู่เนอะ เราก็ไล่ชุดมาก็มีชุดโช้คนะชุดโช้คก็จะเป็นแบบเนี่ย จะเป็นงานกลึงเนอะมันจะเป็นงานกลึงมันจะเป็นหยาบๆหยาบหน่อย ก็สวยดีสวยดีโช้คไม่ทองเหมือนตัวเก่านะโช้คจะออกสีทองใบชาผมคิดว่าทองใบชาแล้วกันแต่ไม่เหมือนสีทองกับตัวเก่า เสร็จแล้วก็ไล่ขึ้นมานิดนึงนี่คุณจะเห็นจุดนี้ก็คือเป็นแทงหม้อน้ำผมเรียกมันคือแทงหม้อน้ำแล้วกันเนอะจะแอบไว้ตรงนี้ส่วนซีกเนี้ย ซีกเนี้ยมันเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำก็จะ มีกาดพลาสติกกันมาให้แล้ว บ้างของศูนย์นะที่ติดมากับศูนย์ยังไม่ได้ เรายังไม่ได้ใส่กาดในอยู่ โอเคแล้วก็ไล่มาชุดบนนะชุดบนก็จะเป็นไฟหน้าเป็น LED แล้วเป็น LED full ทั้งคันแล้วคันนี้ พร้อมกับสติกเกอร์กลุ่มเนอะ ส่วนกาดแฮนด์ผมใช้เป็นของ a d b i t ก็เป็นงานสำเนาหมดเลยเนี่ย เป็นงานสำเนาหมดเลยถามว่าโอเคไหมใช้ดีไหมก็จัดว่า ก็แข็งแรงอ่ะก็แข็งแรงในระดับหนึ่งเลย ส่วนไล่มาอีกนิดนึงนี่ที่คุณจะเห็นเลยคือ การคลัตช์เราใช้เป็นของเซต้าการเบรกหน้าด้วยนะ ทั้งเบรกหน้าทั้งการคลัตช์ใช้เป็นของเซต้าส่วนคลัตช์กับเบรกเนี่ยก็เบรกการคลัตช์ก็จะนิ่มๆหน่อยส่วนการเบรกก็ฝากนู้นก็ใช้ได้แข็งแรงอยู่ เราไล่ขึ้นมาปุ๊บปลอกแฮนด์เราใช้เป็นของโปรเทนนี่คือปลอกแฮนด์โปรเทนมันก็ถามว่าหนึบมือไหมก็หนึบอยู่ในระดับหนึ่งนะหนึบมืออยู่แต่แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือขับครับมันจะได้ไม่กินมือ ส่วน แฮนด์ตัวแฮนด์เราใช้เป็นของโปรเทนเพราะโปรเทนอ่ะ ผมชอบของมันอยู่แล้ว หนึ่งสีสัญลักษณ์มันสวยดีคือเหลืองดำ ส่วนตัวแฮนด์เนี่ยตัวเนี้ยเราใช้สีแดงให้มันตรงกับตัวรถนะเราจะ ให้มันนะให้มันเข้ากับตัวรถเลยพอดีสีแดงเนาะรถเราสีแดงครับ ตุ๊กตาแฮนด์เราก็เป็นงานอลูมิเนียมยกตุ๊กตาแฮนด์สูงขึ้นมาสักผมว่าน่าจะประมาณนิ้วหนึ่งแหละดูจากทรงนั้นน่าจะประมาณนิ้วหนึ่ง ยกแฮนด์ขึ้นมาให้สูงนิดนึงให้กระชับจับมือง่าย เดี๋ยวก็ไล่มาเรื่อยๆครับ เรามาดูชุดเครื่องกันดีกว่าชุดเครื่องอ่ะก็ยังเป็นของเดิมอะไรเดิมหมดไม่ได้ยุ่งไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ส่วนตัวนี้ เป็น กาดท่อของเดิมผมเอามาแปลงให้ใส่กับท่อคอบอม ของแต่งได้ก็ ใช้ตัวรัดอลูสแตนเลส แล้วก็เชื่อมเอาเชื่อมยกน็อตขึ้นมาแล้วก็ทำบูทรองขึ้นมาตัวนี้จัดว่าก็แข็งแรงอยู่เลยแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยถามว่ามันร้อนไหม ก็เอาตรงครับผมเพิ่งขับมาเนี่ย มันก็ร้อนได้ที่แล้วแหละแต่ตอนนี้ผมเอามือจับได้นะ เพราะผมเว้นระยะห่างกับมันมันจะได้ไม่ร้อนเวลาเราโดนอะไรเงี้ยจะได้ เกิดความปลอดภัยเนอะแต่ขาจะได้ไม่ติดกับท่อ โอเคแล้วก็ไล่มาชุดล่างนี่ชุดล่างเราเนี่ย เราใช้เป็นของแต่งก็คือปกยามาโต้อันนี้เป็นของแท้เลยนะ ปกเนี้ยเป็นของแท้เลยแข็งแรงผมบอกเลยว่าแข็งแรงเขาส่งมาจากเชียงใหม่เลยก็นะทางไปรษณีย์เราหรืออะไรเราก็มีบ้างมีรอยแผลนิดๆหน่อยๆก็ ยามาโต้ อาจจะมีทุกปีเราต้องเปลี่ยนซีลยางโอลินข้างใต้ตัวนี้เพื่อเวลาขับไปแล้วรถมันจะได้ไม่เคกมันจะได้ไม่สั่นเสียงมันจะได้ไม่สั่น มันจะมีเสียงแบบเคกเลยแหละเสียงเคกเลยแหละ ก็ทุกปีเปลี่ยนซีลยางทุกปี ปีละบาท4ตัวก็4บาทก็ไม่เท่าไหร่ คือไล่มาชุดนี้เป็นชุด การ เวลาเราหนีบถังเงี้ยหนีบถังหนีบโครงรถเงี้ยตรงเนี้ยมันตัวสีรถจะได้ไม่ต้องสึกไม่สึกผมก็เลยใส่เป็นตัวกันหนีบตัวนี้ผมเรียกว่าตัวกันหนีบแล้วกันเนอะก็เป็นงานพลาสติกธรรมดาไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไร ก็ใส่สวยงามด้วยเพราะอย่าง นะมันก็ออกเป็นสีดำ ออกเป็นสีดำด้วยให้เข้ากับตัวรถเนอะโอเค เดี๋ยวเราก็ไล่มาเรื่อยๆส่วนนี้เลยสิ่งสำคัญ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ท่อ เราใช้เป็นของโยชิมุระ RS4 เนอะ เป็นท่อตัวยาวนะถ้าเกิดตัวสั้นจะสั้นกว่านี้ประมาณนี้อันนี้เป็นท่อตัวยาว ถามว่าซุ้มเสียงเป็นไงจัดว่าก็เพราะดีนุ่มๆเป็นงานสำเนาด้วยผมยอมรับว่าเป็นงานสำเนาด้วย เสียงออกนุ่มๆปลายคาร์บอนเนอะปลายคาร์บอน งานสำเนา ส่วนกาดท่อเราใช้เป็นของ a d b i t เราติดถามว่ากาดท่อนี้เราซื้อเพิ่มไหมมันเราซื้อเพิ่มมา เพื่อมาใส่เพื่อกากาดท่อเผื่อเรานะเกิดอุบัติเหตุล้มก็อย่างมากท่อจะได้ไม่เป็นรอย แต่ผมเชื่อยังไงก็เป็นรอยเพราะตรงนี้จะต้องโดน เนอะ ก็ไล่มาเรื่อยๆ ส่วนยางหลังเราก็ใช้ของ IRC เหมือนเดิม หลังเราเป็น 18 นิ้วนะยางหลังเราเป็น 18 นิ้วก็ดอกยังเต็มๆอยู่เลยเนี่ย ดอกยังเต็มๆดอกยังเต็มๆอยู่เลย ยังเหลือให้เล่นอีกเยอะ โอเคแล้วเรามาไล่มาอีกชุดหนึ่งชุดข้างฝักนี้ ชุดข้างฝักนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไร จะเป็นโซ่ กับจานหลังเนี่ยยังเป็นโซ่เดิมของศูนย์แต่โซ่ที่เขาให้มาจากศูนย์นะโซ่ดีนะคุณ ให้มาของ IR DID เลยโซ่ของ DID เลยแต่ไม่รู้ว่า Japan เปล่าแต่โซ่ให้ของศูนย์มาเนี่ยเหนียวพอตัวเลยเป็นดีของ DID เลย โซ่ก็ถือว่าผมพึงพอใจกับมันนะแต่ถามว่าใจอยากเปลี่ยนแค่จานเป็นจานดำเนอะแล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะมีกันสีดำนิดนึงกันสวิงอาร์มหลังเป็นสีดำแต่ก็สวิงอาร์มหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะเป็นอลูมิเนียมขึ้นรูป เหมือนกับตัวผู้พี่มันเลย โอเค แล้วก็ไล่มานะครับชุดข้าง ส่วนนี้ก็เป็นชุด พักเท้าพับได้นะพับเท้าของเดิมจะมาจากศูนย์เนี่ยพับได้ แล้วก็ก้านเกียร์ก็พับได้เพื่อ เนอะ safety พอเราเข้าป่าเรา safety พอตัวรถคันนี้ slipper clutch เป็นอะไรที่ดีมากว่าเราขับรถมาเร็วๆแล้วเรา change เกียร์ไวๆรถล้อหลังจะไม่ล็อกล้อจะไม่ล็อก แต่ถามว่าผมก็เคยขับจนมันล็อกนะ มันก็ล็อกแหละแต่มันลดแป๊บเดียวแล้วมันก็คลายเพื่อความปลอดภัยเนอะรถคันนี้ หน้าหลังไม่มี ABS ผมบอกเลยว่าไม่มี ABS มีแค่ slipper clutch อย่างเดียวที่ติดมากับรถ ส่วนถังน้ำมันที่เราเห็นนี่ก็ชุดถังน้ำมันก็ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ 7.2 ลิตร ถือว่าก็โอเคอยู่ พอกับการเดินทางในระยะประมาณช่วงประมาณ100กว่าโลได้150 โลเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะพออยู่150 โล100เกือบ200 โลเนี่ยได้อยู่ แต่ถามว่ารถคันนี้ขับเป็นไงบ้าง เป็นรถที่ขับสนุก ในย่านเกียร์1เกียร์2เป็นรถที่ขับสนุกมาก สามารถลุยได้ลุยได้ในระดับหนึ่งลุยได้เยอะเลยแหละถ้าคุณมีทักษะ skill พอเนี่ย จะลุยได้เยอะเลยเพราะมัน ผมเคยเอาไปลุยที่หุบหัง ก็ลุยมาแล้ว ป่าหมากก็ไปมาแล้ว ลุยน้ำเลยจริงจังเลยคุณ แต่ว่าเป็นรถที่ขับสนุกมาก แล้วก็ มีอะไรอีก ก็ ข้อเสียของมันอะ ในย่านความเร็วอะขับถ้าเราขับทางเรียบอะความเร็วเกินสักประมาณ120 5 ขึ้นไปเนี่ย ข้อเสียของมันเลยที่คุณไม่รู้ว่าคนอื่นเจอไหมแต่ผมเจอแน่ๆคือ 1 หน้าไวหลังส่าย หน้าไวหลังส่ายเนี่ยอันตรายนะคุณขับรถทางไกลแล้วแบบหน้าไวหลังส่าย มันมีวิธีการแก้ไหมแก้ได้2วิธีคือ 1 ใส่ไปล้อ motard 2 ถ้าขับคุณน่ะ ถ้าขับคุณน่ะต้องเป็นแบบแนวดักก้าคือคุณต้องเอาตัวมาไว้อยู่ข้างหลังสุดเลย แล้วก็ ให้น้ำหนักมันกดถ่วงหลังเพื่อไม่ให้หลังส่ายถ้ายังไงผมจะเอารูปขึ้นข้างๆให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงว่าถ้าขับดักก้าของรถแนวเนี้ยเป็นยังไงแต่ผมว่าไม่แนะนำให้เอาไปขับในทางเรียบ ไวๆเพราะรถมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ขับเร็วเนอะ มันเป็นรถที่สร้างมาให้เอาไปขับในป่าขับในสวนขับแรลลี่ขับสนุกสนุกถ้าเป็นอย่างนั้นอะขับสนุกเลยถามว่ารถตัวเนี้ย ดีอย่างคือน้ำหนัก มันเบากว่าปีเก่านิดนึงรู้สึกว่าจะเบากว่าประมาณ2โลได้มั้งประมาณ2โลได้ประมาณ2โลนิดๆน้ำหนักมันเบาลงผมว่ามันโอเคแล้วก็ balance มันวางดีขึ้น balance มันวางดีขึ้นก็คือว่ามันทำให้ชุด คอหน้ามันยื่นไปข้างหน้านิดนึงเพื่อวาง balance ให้รถมันดีขึ้นผมว่า balance มันดีกว่าคันเก่าอ่ะ ดีกว่าตัว gen เก่าหน่อยหนึ่งที่ผมรู้สึกได้นะว่า balance มันดีกว่าส่วน แรงม้าก็เยอะกว่าแล้วก็ซีซีก็เยอะกว่าก็จัดว่า โอเคนะผมว่าเป็นรถที่โอเคขับสนุกขับสนุกเลย อารมณ์อะไรหาซ่อมก็ไม่ยากมากมายตอนนี้ ก็มีสีใหม่แล้วตอนนี้มีสีใหม่แล้วก็จะมีสีเทาตัวใหม่ผมว่ามันก็สวยดีสีเทาเทา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแต่งจากศูนย์เลยได้ท่อโยชิแท้ด้วยเป็นตัว HRC ตัวนั้นนะผมแนะนำเลยว่าจะมีใครจับได้จับ คือคุณไม่ต้องไปแต่งท่ออะไรคุณได้ท่อแท้จากศูนย์ที่ราคา 20,000 กว่าบาท คุ้ม แน่นอน ก็ราวๆรถคันนี้ก็ ของแต่งก็ราวๆนี้ ตอนนี้เรามาลองมาดูซุ้มเสียงแล้วกันว่าซุ้มเสียงเขาจะเป็นยังไง แต่ผมจะเปิดไม่ดังนะเปิดไม่นานนะเพราะตอนนี้เรามีนักท่องเที่ยวพอสมควร โอเคเรามาดูซุ้มเสียงกัน ว่าซุ้มเสียงรถคันนี้เป็นยังไงกัน เอาละส่วนซุ้มเสียงก็ประมาณนี้ด้วยกันผมเกรงใจเขาเสียงมันดัง <laughs> เอานะ ก็ประมาณนี้ขอการจบการรีวิวเท่านี้เลยสำหรับรถคันนี้เลย โอเคครับขอบคุณครับผม